กระบวนการนะครับเขาเรียกว่าตัวการแคปชั่นเนี่ยจะตัวนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ผิวหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอยยับยั้งไม่ให้กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับผม รูขุมขนนะครับกระชับขึ้นจำนวนและขนาดเล็กลง นั่นหมายความว่าข้อที่ 6 การทา brightening cream ตัวนี้เนี่ยจะช่วยรูขุมขนกระชับมากขึ้น เอาง่ายๆจะทำให้ผิวหน้าละเอียดมากขึ้นนั่นเองครับผม แล้วก็ต่อมาข้อที่ 7 นะครับผมจำนวนสิวแล้วก็การอักเสบของสิวก็ดูลดลงเช่นเดียวกันนะครับผม ข้อที่ 8 นะฮะลดการอักเสบหรือรอยแดงจากการทำเลเซอร์ หรือรังสี UV นั่นเองอย่างที่บอกไปหากเราโดน แสงแดดมา เมื่อเราผิวหน้าโดนแสงแดดเยอะๆเนี่ยมันจะเกิด sunburn ฮะเมื่อเราเกิด sunburn เนี่ยมันคือการอักเสบแล้ว เมื่อเราโดนแสงแดดนะฮะมันก็เกิดการอักเสบไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็รอยแดงจากการทำเลเซอร์ได้ แล้วก็รังสี UVA UVB ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะต่อมาครับ ยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับที่เกิดจากน้ำมันเคลือบผิวนะครับ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้ามากขึ้น ดังนั้นใครที่ผิวมันนะฮะตัวนี้คือช่วยได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมช่วยนะครับควบคุมความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะจ๊ะต่อมานะครับ anti pollution เนี่ยตัวฟลูออรีนเนี่ยสามารถขับไล่อนุมูลอิสระนะครับผมจากมลภาวะ แล้วก็มลภาวะพิษได้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้คือดีมากๆนี่คือ 10 in 1 ของเรานั่นเอง ดีขนาดนี้ พรุ่งนี้เพียวเอ้ยพรุ่งนี้ไปที่สาขา หรือว่าสามารถสั่งซื้อสินค้าของ s 1 ได้ที่ SCM Connect นะฮะ2,009ส่งฟรีจ้านะ